เสียงกรี๊ดของเหล่าแฟนคลับดังกระหึ่มสตูดิโอช่อง 7 ต้อนรับ 6 หนุ่มวงบอยเฟรนด์ที่ตื่นแต่เช้า มาร่วมเฮฮากับเหล่าพิธีกรรายการคันปาก งานนี้หนุ่มๆเจอพิธีกรเชาเชาชวลิต สอนพูดศัพท์ไทยของวัยรุ่นลองฟังกันดูนะคะว่าจะฮาขนาดไหน
ฟุ้งฟริ้งมุ้งมิ้ง
ฟงฟริงมงมิง
จากนั้นทั้ง 6 หนุ่มก็ได้ร่วมซ้อมเต้นกับลูกทุ่งสาวใบเตยอาสยาม ก่อนที่จะขึ้นเวทีร่วมกันในเจ็ดสีคอนเสิร์ตวันพรุ่งนี้ 2 แนวดนตรีเคป๊อปและลูกทุ่งมาเจอกันจะมันขนาดไหน แฟนๆ ห้ามพลาดนะคะ ไปชมกันได้ที่ลานไนน์สแควร์เดอะไนน์พระราม 9 ค่ะ แค่บรรยากาศการซ้อมก็สนุกแล้วสาวใบเตยแม้จะตื่นเต้นแต่เรื่องสเต็ปแดนไม่ยอมหนุ่มๆเลยล่ะค่ะ
ใบเตยก็อยู่กับวง Boyfriend นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Welcome to Thailand.
아, thank you.
Yeah.
ขอบคุณครับ
ค่ะ Nice to meet you. Yeah.
네, 제스치 콘서트에서 만나요.
และงานนี้ทั้ง 6 หนุ่มยังได้เข้าพบคุณพลากรสมสุวรรณกรรมการผู้จัดการ และผู้จัดการฝ่ายรายการละครสถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง 7 พร้อมรับมอบของที่ระลึกจากทางช่อง7สีด้วยค่ะ นอกจากเวทีเจ็ดสีคอนเสิร์ตแล้วหนุ่มๆวงบอยเฟรนด์เตรียมระเบิดความสนุกในรอบตัดสินยังโมเดล 2014 ในช่วงเย็นวันพรุ่งนี้ที่ MCC Hall เดอะมอลล์งามวงวาน ช่อง7สีถ่ายทอดสดเวลา 16:15 น.ค่ะ